ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้นคือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไปและระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่อย่างหนึ่งกับความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้เกิดขึ้นและระวังรักษามิให้เสื่อมสิ้นไป อย่างหนึง่งความเพียรทั้งสองประการนี้เป็นอุปการะอย่างสำคัญแก่การปฏิบัติตนปฏิบัติงานถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียรดังกล่าวประโยชน์และความสุข ก็จะบังเกิดขึ้นพร้อมทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวมประเทศชาติของเราก็จะสามารถรักษาความเป็นปกติมั่นคงพร้อมกับพัฒนาให้เจริญรุดหน้าไปได้ดังปรารถนาขออำนาจแห่งคุณพระศีรัตนตรยัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจงอภิบาลรักษาประเทศชาติไทยให้ปลอดพ้นจากทุกจากภัยจากอันตรายทุกสิ่งและบรรดาลความสุขสิริสวัสดิ์ที่ปัฒนมงคลให้สำริจแก่ประชาไทยทุกคนร้อมทุกประการ